คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับท่านที่ดูแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะดูเป็นการส่วนตัวมีคำถามที่อยากถามอยากขอคำปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆนะคะ ติดต่อมาที่ช่องส่องทะลุฟ้าค่ะ น้องแอดมินจะให้รายละเอียดนะคะ ถือว่าเราได้หรือว่าติดต่อโดยตรงก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง สี่ สอง ห้า สี่ สอง พร้อมทั้งเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะ ถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวทางช่องนะคะจะขึ้นบาร์โค้ดให้ข้างล่างก็ติดตามที่เลยได้เลยนะคะ ดูกันคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ตั้งจิตดีๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะโอ้ยอะไรจะดีป่านนี้นะคะอ่ะโอ้คนเกิดวันพฤหัสหยิบมาหนึ่งไพ่สองใบเกินหนึ่งใบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพยากรณ์ควบคู่ไปเลยนะคะ ถือว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากให้เรารู้นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ เรื่องของการงานการงานนะคะ การงานธุรกิจนะคะของท่านการเรียนหรืออะไรก็ตามได้ The High Priestess นะคะแปลว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คนเกิดวันพฤหัสการงานเด่นมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราตัวเจ้าชะตาตัวคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นที่สนใจของเอ่อคนใกล้ชิดนะคะ คนที่มาติดต่อ คนที่มีปฏิสัมพันธ์กับเรา ติดต่องานกับเรานะคะ เราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ นอกจากนั้นแล้วนะคะ การงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเพชรนินจินดานะคะ งานฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ พวกนี้นะคะ ถือว่าดีมากสำหรับงานอื่นๆ งานประจำอะไร อันนี้ก็ต้องบอกว่าให้เกณฑ์ดีค่ะนะคะ เจ้านายผู้หญิงนะคะ มีสง่าราศีมีความอะไรอะคือเรียกว่าเป็นคนสวย เป็นคนเด่นนะคะ ก็จะให้คำแนะนำหรือว่าให้ความสำเร็จกับเราด้วยนะคะ ถือว่าการงานดีมากเลยค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ Knight of Wands เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินนี้เนี่ย คุณนะคะ มีความรู้สึกว่า คือได้ออกไป ได้ออกไปอ่ะ ได้ออกไปหาเงินน่ะนะคะ พร้อมที่จะเขาเรียกว่า พร้อมที่จะออกไปทำงานนะ เพื่อให้งานนั้นเนี่ยต่อยอดนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขยายงานออกไปในวงกว้างนะคะ ทำให้มีการเงินที่ดี นั่นจะเห็นว่าม้าตัวนี้ก็ควบอยู่เลยนะคะ แล้วตัวท่านก็ถือไม้ด้วยนะคะ ไม้งานอยู่ แล้วก็มีเห็นไหมคะว่ามีอะไรคะ มีใบผลิดอกออกผลอยู่บนยอดแปลว่า การเงินของคุณในเดือนมกราคมนี้มาจากเรื่องของงานที่มันกำลังขยับขยายกำลังเจริญรุ่งเรืองนะคะหรือธุรกิจที่คุณทำไว้นะคะเจริญรุ่งเรืองนำมาซึ่งการเงินที่ดีค่ะนะคะมาดูในเรื่องของความรักคนเกิดวันพฤหัสกันบ้างนะคะได้ไพ่ The Death ค่ะ อย่าเพิ่งใจเสียเสียนี่กระไรคนเกิดวันพฤหัสนะคะ The Death เนี่ยนะคะถือว่าความรักเนี่ยมันอาจจะมีการเขาเรียกว่า จบความสัมพันธ์เพื่อเริ่มต้นใหม่หรือว่าความไม่เข้าอกเข้าใจกันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่หรือความรักที่มันจบลงไปแล้วหรือใดๆก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์ที่ล่อแหลมสถานการณ์ขั้วลบหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่า The Death ค่ะมีโอกาสนะคะที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่มีโอกาสที่มีสิ่งดีๆเข้ามาหาเราใหม่นะคะสำหรับความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ไม่เอ้ยวันวันพฤหัสไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังไงก็ตามนะคะท่านนั่งอยู่บนหลังม้าสีขาวอะหลังม้าสีขาวนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นม้าที่ประเสริฐเป็นม้าสิริมงคลน่ะเนาะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของความรักนะคะใดๆก็ตามที่มันผันผวนอยู่ที่ผ่านมามีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะนะคะมาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรนะเพียงแค่ว่าให้ระวังรักษาใจตัวเองนิดนึงจะเห็นว่าพระฤาษีค่ะยืนอยู่บนหิมะนะคะอันหนาวเหน็บมือข้างขวาถือตะเกียงส่องสว่างมือซ้ายถือไม้เท้านะคะก็ต้องบอกว่า ท่านน่ะคือสูงอายุ ก็ให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการเดินเหินในเรื่องของการไปในสถานที่ที่เอ่อเราอยู่คนเดียวไปคนเดียวอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราให้ระวังเรื่องของสุขภาพจิตนิดนึงบางทีอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ่อเราเหงาหรือเรามีความรู้สึกอยากอยู่คนเดียวเอ่อไม่อยากยุ่งกับใครมันอาจจะทำให้เราเอ่อ เศร้าอ่ะนะคะก็ระวังนิดหนึ่งนะคะเรื่องนี้นะคะ มาดูในเรื่องของ อ่าโชคลาภครูบาอาจารย์ได้โปรดเมตตาค่ะหยิบไพ่ให้สองใบเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะทายคู่ไปเลยค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่ The Moon กับ The Fool นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาทีละใบเอา The Fool ก่อนเจ้า The Fool คนนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่รักอิสระเลขศูนย์นะ The Fool เนี่ยนะคะแล้วก็ The Moon เนี่ยค่ะเป็นไพ่ที่ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหรือไม่ก็พระจันทร์เต็มแต่ว่าใบหน้าดูหมองเศร้าเหงาหงอยเศร้าซึมเสียเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าอยู่ในโหมดของ การเสี่ยงโชคหรือหมวดของโชคลาภแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องอาศัยตัวช่วยแหละค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเราจะมีอาการรู้สึกว่าเหงาเศร้าส้อย ไม่อยากซื้อไม่อยากหาไม่อยากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ แต่จะมีตัวช่วยเข้ามานะคะ เจ้าหนุ่มน้อยเดอะฟูลคนนี้ค่ะ เจ้าคนนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่า เอ่อ เป็นคนดื้อรั้นนะคะ ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังอ่ะ ฉันจะเดินตกหน้าผาอยู่แล้วนะคะ เอ่อ มีคนเตือนแล้วก็ยังลอยหน้าลอยตาเดินอยู่นั่นเห็นไหมคะ จะตกหน้าผาอยู่แล้ว พร้อมด้วยถุงย่ามนะ ก็ต้องบอกว่าเหมือนคุณ <laughs> จะไปเสี่ยงโชคเอาข้างหน้าเนาะ ค่ะ แล้วก็หวังโชคลาภข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงโชคลาภก็มีโอกาสนะคะ แต่ถ้าคุณจะไปแสวงหาโชคลาภทางไกลก็มีโอกาสได้ในเดือนนี้นะคะ คือเรียกว่าเดินไปไหนก็คิดแต่เรื่องโชคลาภ แต่ยังไงก็ตาม The Fool คนนี้ ถ้าจะซื้อคนเกิดวันพฤหัสให้ติดเลขศูนย์ไว้บ้างนะคะ รักสุขภาพและโชคลาภผ่านไปนะคะ อาจารย์ขออนุญาตคนเกิดวันพฤหัสประชาสัมพันธ์ปฏิทินนิดนึงค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อาจารย์ทิตาลีได้จัดทำปฏิทินนะคะ สวยหรูมากเลยค่ะ ปฏิทิน สิบสอง เดือน สิบสอง สถานที่สำหรับคนที่ชอบหมู่นะคะค่ะใน สิบสอง เดือนนี้บอกครบทุกทั้ง สิบสอง สถานที่ที่เด่นๆดังๆที่หลายๆคนนะคะ อยากไปแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปในปฏิทินของอาจารย์นะคะ ให้รายละเอียดครบถ้วนเลยค่ะว่าถ้าจะไปขอเรื่องอาการเรียนการสอบการเลื่อนตำแหน่งการงานความรักสุขภาพควรจะไปขอที่ใดนะคะ บางทีท่านอาจจะรู้แล้วล่ะแต่ว่าของอาจารย์ให้รายละเอียดพิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ บอกด้วยว่าจะเอาอะไรไปมู บอกด้วยว่ามูแล้วต้องแก้อะไรนะ ต้องแก้อย่างไรนะคะ รีบสั่งจองเข้ามานะคะ รับมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าใครไม่สั่งจองนี่เสียดายมากเลยนะคะ เพราะปฏิทินสวยงามมากทีเดียวค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาที่ช่องส่องทะลุฟ้านะคะ หรือติดตามอาจารย์ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สอง สี่ สอง ห้า สี่ สอง ตามเบอร์ที่แอดมินให้ไว้ข้างล่างเลยนะคะ ก็ติดต่อได้ทั้งสองที่เลยค่ะ ทั้งส่วนตัวกับอาจารย์แล้วก็กับน้องแอดมินช่องส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะ